Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนให้ผลในช่วงเดือนธันวาคมทั้งเดือนนะคะการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องของดวงดาวก่อนค่ะชาวสิงห์ส้มต้องบอกว่าในส่วนของ ดาวนะคะ ค่อนข้างมีดาวบาปเคราะห์เหมือนเดิมละค่ะนะคะทั้งราหูนะคะแล้วก็ในเรื่องของดาวเสาร์ด้วยนะคะส้มต้องบอกว่า ในส่วนของคนมีคู่นั้นนะคะ คนรักคู่ครองของคุณเนี่ย นะคนรักคู่ครองของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานเป็นอย่างดีนะ ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะเพราะว่ามีในส่วนของดาวคู่มิตรเสาร์แล้วก็พระราหูอยู่ในทางฝั่งเขา อยู่ในทางฝั่งในเรือนปัตตนิทางเขาเพราะฉะนั้นเขาจะบูมมากๆในเดือนธันวาเนี่ยในเรื่องของการงานและการเงินเขาบูมมากๆแต่ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ส้มมองว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณน่ะ เพราะฉะนั้นชาวสิงห์ถ้าจะไปโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน คุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขาหรือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณการที่ไม่มีเวลาให้กันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ได้ก็เอาเป็นว่าทั้งชาวสิงห์แล้วก็ชาวส่อง ถ้ามาเจอคลิปนี้เนาะนะคะอาจจะต้อง คือความสำเร็จในงานก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าก็อย่าลืมในเรื่องของครอบครัวเนาะ นะคะ ในอีกส่วนหนึ่งนะคะคนโสดส้มมองแบบนี้ว่า อาจจะมีคนเข้ามาดีๆเลยแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ถูกใจก็ได้นะคะหรือมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์อยู่ซึ่งถามว่าเมื่อไหร่จะดีนะคะ ไอ้เรื่องอุปสรรคปัญหาทั้งคนโสดและคนมีคู่เนี่ยเดี๋ยว ดาวเสาร์จะมีการย้ายในช่วงเดือนกุมภาและราหูเนี่ยก็อยู่อีกไม่นานหรอก นะคะเดี๋ยวก็จะมีการย้ายไปแล้วเดี๋ยวมันจะโล่งๆแล้ว ปีหน้าเนี่ยโล่งๆแล้วใจเย็นๆนะคะชาวสิงห์ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะในช่วงปีหน้าเนาะ นะคะอีกนิดนึงแต่เรื่องงานเงินดีมากๆเนาะ นะคะส้มมองว่างานเงินดีมากเลยนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องความรักก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักหน่อย นะคะ ในเรื่องของ ไพ่กันบ้างก่อนที่จะมาเรื่องไพ่นะคะส้มจะบอกว่าดูได้ทั้งดาวจันทร์ดาวศุกร์ในราศีสิงห์แล้วก็ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ มาดูกันที่ไพ่นะคะเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนมีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปค่ะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้นะคะใบได้ขึ้นไพ่ Page of Cups ต้นเดือนดีเลยนะ Page of Cups นะคะอารมณ์มันจะแบบสดใส อยากที่จะแบบว่า น่าจะเป็นไปในทางฝ่ายชายนะคะ อยากมอบสิ่งดีๆให้อีกฝ่ายหนึ่ง เพราะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีความอึดอัดใจหรือว่าอาจจะมีเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ นะคะก็อยากจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นนั่นแหละค่ะ เนาะ มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งโดนเรื่องผู้ใหญ่ ในความสัมพันธ์โดนการตัดสินอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักแบบไม่เป็นธรรม นะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะง้ออยากจะมาขอคืนดีอยากจะให้กำลังใจประมาณนี้ค่ะ The Hierophant หัวกลับมีชาวพฤษภด้วยนะคะชาววันศุกร์ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าอยากง้อเพื่อให้ มันดีขึ้นอะ <laughs> มูดมันดีขึ้น นะคะครึ่งเดือนแรก The Hanged One เพราะว่ามันตัดไม่ขาด บางทีอาจจะมีเรื่องของการทำผิดศีลธรรมในนี้ด้วยนะ ก็จะง้อไงให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะว่าอะไรตัดไม่ขาดหรอก ยังรักมากๆรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปเกิดผลกระทบกับอีกคนนึงเรารู้สึกผิดมากเราอยากจะไปขอโทษ ขอโอกาส เตรียมแล้วนะ กำลังจะ เตรียมขอโทษอยากขอโอกาสครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างนี้นะคือเตรียมละ ครึ่งเดือนหลังมัน คือแบบเตรียมแล้วอะ แล้วส้มมีความรู้สึกว่าในหลายๆคู่อาจจะมีการแบบคืนดีกันแล้วด้วยอะครึ่งเดือนแรกแต่ครึ่งเดือนหลังของธันวาเป็นแบบนี้ค่ะ The Fool นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล นะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Pentacles หัวกลับ คือพอเวลาอาจจะดีกันแล้วก็ได้นะ คือ พอดีกันแล้วเป็นยังไง อีกฝ่ายหนึ่งก็รักอิสระเลย คือแบบว่า ก็คืนดีแล้วไง สบายใจ สบายใจทำไง ไม่สนใจอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งเครียดมาก เรื่องงานเงิน เรื่องอะไรแบบนี้เนาะ เครียดมากเลยนะคะ ก็ยิ่งไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันก็เหมือนกับว่า อาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์ได้ค่ะ Two of Cups หัวกลับ นี่ไง ส้มมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ มูดไม่ตรงกันนะ พอดีกันแล้วเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าก็ ไม่อยากจะดูแลเทคแคร์มากอะ รู้สึกรักอิสระไง นะคะ อยากไปเที่ยวต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณเนี้ย อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกเฮ้ย ฉันอยากทำงาน ส้มมีความรู้สึกนะว่า มีฝ่ายหนึ่งอะชวนไปเที่ยว มีฝ่ายหนึ่งชวนเที่ยวเลยนะ เอ้ยไปเที่ยวเถอะผ่อนคลายบ้าง อีกฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ยเงินยังไม่พอเลย มันต้องให้ได้ยอดเท่านี้ก่อน ทั้งๆที่มันพอนะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบบ้างานมากๆ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยวางเรื่องงานเรื่องเงินเลยแบบมันต้องให้ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เท่ากันแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งอยากพัก อีกฝ่ายหนึ่งอยากทำงานเอาแล้ว สิ้นปีก็ไม่เว้น ยังทำอยู่ สิ้นปีก็ไม่เว้นนะ สิ้นปีจะไปพักผ่อนไปเที่ยว ไม่ ไม่ <laughs> ทำงานช่ำ นะคะ มันก็กลายเป็นว่า ความรู้สึก เท่ากันมันไม่มีอ่ะ เรียกว่าศีลไม่เสมอกันได้ไหม ความต้องการมันไม่ตรงกัน เราไม่เข้ากันนะคะ สองถ้วยหัวกลับ เนี่ยมันเป็นชนวนเหตุที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราคิดไม่เหมือนกันน่ะ อีกฝ่ายหนึ่งทำไม แบบ ชิลจัง และอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ย ยูไม่รู้หรอว่าเงินมันต้องเก็บ มันต้องเก็บก่อน แล้วค่อยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ความต้องการไม่ตรงกัน นี่ให้ระวังเลย มันอาจจะเกิดความเปราะบางในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ค่ะ นะคะ นอกจากทะเลาะ หรือมีปัญหากันในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ หรือเรื่องของการทำผิดศีลธรรม กับคนเก่าๆแล้วนะคะ การกลับไปหาคนเก่าๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันในเรื่องชิลไม่ชิลอีกในเรื่องการทำงานเนาะนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับ ชาวสิงห์ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู King of Wands หัวกลับ เขาส้มมีความรู้สึกว่าเขาไม่ไปไหนอ่ะ เขาเป็นนักสร้างภาพเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะสร้างภาพให้ชาวสิงห์รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี สร้างภาพนะ เขาสร้างภาพให้ชาวสิงห์รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี เพราะว่าอะไรเขา อยากอยู่ตรงนี้อยากให้ชาวสิงห์รักเขาแหละนะคะ Knight of Crystal ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเหมือนเขาไปทำงานอะไปหาเงินเนี่ยเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณอะไปทำงานหาเงินออกห่างจากคุณหรือว่าแบบเฉยชาจากคุณไปอะไรประมาณเนี้ย เป็นอารมณ์ที่เฉยชาก็มี ไปโฟกัสเรื่องอื่นหรือคนอื่นได้นะ Seven of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมันมีกรณีของความรู้สึกไม่ได้วางแผนชีวิตหรือไม่เสี่ยง แต่ส้มมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเกราะ กับชาวสิงห์แล้วนะ เขาไม่เล่นเกมในความสัมพันธ์แล้วอะส้มมีความรู้สึกแบบนั้นว่า เขาไม่ได้ตั้งการ์ด ที่จะเล่นเกมในความสัมพันธ์หรือมีเล่ห์เหลี่ยมอะไร เขาปลดเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมออกแล้วมีความจริงใจ มากๆเลยทีเดียวนะถ้าเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรักอะ มาดูกันนะคะ แต่ส้มก็ต้องบอกว่ามันก็มีความไม่ซื่อได้ในบางคนอะชาวธาตุลมอะ ถ้า หักหลังนี่ก็คือแทงข้างหลังหนักเลยนะ มาดูกันถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวสิงห์นะคะ ในกรณีแรกส้มมองแบบนี้นะคะว่า เขาอาจจะต้องออกห่างจากคุณแต่เขาไม่ยอมไปไหนจากคุณหรอกเขาไม่เสี่ยงที่จะออกไปจากคุณหรอก ส้มมองแบบนั้นว่าเขาอาจจะต้องไปทำงานหาเงิน สิ่งที่เขาโฟกัสมันคือเรื่องทำงานหาเงินน่ะ แล้วเขาพยายามทำให้คุณเชื่อใจว่าเฮ้ยเขาแบบมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนะ เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีแล้ว เขาออกไปบางทีมันก็เป็นความที่เขาต้องการโฟกัสงานเงินแล้ว ใจเขายังอยู่ตรงเนี้ย เขาไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับคุณเลย เขามีแค่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ใกล้คุณแล้ว ไม่ได้ทำงานทำเงินมันก็ไม่โอเคอาจจะต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนมีเงินเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วถึงกลับมาแต่ว่าใจเขาไม่ได้ไปไหนเลยนะคะในอีกกรณีนึง คือการที่ตัวเขาเองเป็นนักสร้างภาพมากๆนะคะ ไม่ใช่คนดีอย่างที่เขาบอกคุณแล้วก็ มีการไปสนใจคนอื่นชิล ไม่สนใจคุณไปสนใจคนอื่นไม่ได้ไปสนใจเรื่องงานเงินนะคะสนใจคนอื่นเลย นะคะแล้วก็ อารมณ์แบบแทงข้างหลัง ไม่ซื่อกับคุณได้โกงในความสัมพันธ์ขี้โกงในความสัมพันธ์ได้ประมาณนี้เลย ดูดีๆนะเป็นแบบไหนนะคะ มาดูกันในเรื่องของคนโสดนะคะโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะ โสดสนิทมีคนมาชอบคุณชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมาจีบเลย มาจีบเลยนะคะระวังชาวพฤษภนะคะระวังชาวพฤษภ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่แล้ว ทำผิดศีลธรรม มีคู่แล้ว และมาบอกชอบคุณจีบคุณ มีคนคุยเก่า คนรู้จักเก่า เข้ามา ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะ คนเคยเจอกัน คนเคยรู้จัก มาจีบ นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมาจีบ นะคะ ชวนเที่ยว ชวนไปเที่ยว แต่ว่า ชาวสิงห์นะ แต่ว่าชาวสิงห์โดยเฉพาะชาวสิงห์ ที่เป็นผู้หญิงอะ ชาวสิงห์ที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นคนชวนเที่ยวเอง แต่ว่าชาวสิงห์ที่เป็นผู้หญิงอะรู้สึกว่าแบบมาชวนเที่ยวอะไรจะทำงาน จะมาจีบมาชวนเที่ยวอะไรจะทำงาน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่า <laughs> อารมณ์ของชาวสิงห์ที่เป็นคนโสดอะ เนาะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอะคุณจะ มีคนที่คุณชอบแล้วก็อยากเข้าไปจีบแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายหญิง ชาวสิงห์ที่เป็นผู้หญิงอะ คุณจะรู้สึกแบบ ยังไม่ถูกใจอะ คนเข้ามาตอนเนี้ยคือแบบ ให้รู้กาลเทศะหน่อยว่าต้องทำงานหาเงิน เรามันแบบตัวแม่ตัวมัมในเรื่อง working woman อยู่แล้วอะ แล้วคุณมาชวนเที่ยวอะไรก่อน ก็อาจจะไม่ไปต่อเลยก็ได้นะ สองถ้วยหัวกลับคือมาจีบแล้วก็คือแบบ แม่ตัดทิ้งเลยอะ แม่คือแบบใจเด็ดมากๆอะ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าถ้าไม่เข้ากันในเรื่องของความต้องการ ในเรื่องการทำงานหาเงิน ไม่ได้ขยันทำงานหาเงินสักแต่ว่าจะเที่ยวแล้วมาจีบแล้วชวนเที่ยวอย่างเงี้ย ก็ ไปเถอะ <laughs> ไปเติบโต อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ คนโสดที่มีคนเก่าค่ะ มีกลับเข้ามา เยอะ ชาว ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวธาตุ ชาวธาตุน้ำเยอะนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีแต่ชาวธาตุน้ำอะไรเนี่ย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ไม่ยอมไปไหนนะ อาจจะแบบ ส้มมองว่าแต่ที่ take action เยอะๆมากคือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คือมาง้อเลย นะคะ แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า ก็มีการ ให้โอกาสนะ แต่ว่าพอดูไปแล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้โอกาสต่อแล้ว เพราะว่า ความต้องการไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกัน อย่างที่บอกไปเลยว่า อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนชิลแต่อีกฝ่ายหนึ่งชอบทำงานมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ นะคะ หรือมีในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ด้วยค่ะนะฐานะเชื้อชาติศาสนาญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่ไม่เข้ากันนะคะ ให้ระวังคนเก่าชาวพฤษภนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ กลับเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนกับ มีความรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องญาติผู้ใหญ่หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาอาจจะยังไม่จบ กับคนของเขาอะนะคะ ในส่วนของ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ โอ้ช่วงต้นเดือนดีมาก กำลังหวานเลย นะคะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวของความรักเก่าแทรกเข้ามาหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆโดยที่ญาติเป็นคนชักจูงเข้ามาทำให้อึดอัดในความสัมพันธ์ได้หรือปัญหาเดิมปัญหาเก่ากลับเข้ามาได้ ปัญหาเดิมๆเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของความเหมาะสม นะคะ แล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นเรื่องของ ความคิดและ ที่แบบว่า อีกคนนึงไม่อยากเหนื่อยอยากชิลไม่อยากดูแล take care มาก แต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยากทำงานหาเงินคุณต้องดูแล take care เราดิ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆของความสัมพันธ์อะ แล้วมันก็เกิดการที่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันนะสองถ้วยหัวกลับก็ต้องระมัดระวังความเปราะบางในความสัมพันธ์ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนคุยอะมันช่วงระยะแรกๆอะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ นะคะ ไพ่ Shadowscape Tarot แนะนำอะไรในเรื่องของการวางตัวที่ดีนะคะ กับชาวสิงห์ ชาวสิงห์คุณต้องหนักแน่นไว้นะ Knight of Swords หัวกลับ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามใคร คุณไม่จำเป็นต้องหูเบาด้วย ส้มมีความรู้สึกว่ามันขึ้นไพ่ว่าอย่าหูเบาอะ ชาวสิงห์ คุณอย่าหูเบา เพราะว่ามันจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ นะคะที่เตือนคุณในแง่ของเขาใช้อคติอะ เขาใช้อคติอะ ในการบอกในการพูดกับคุณโดยที่มันไม่ใช่ทิศทางที่มันถูกต้องหรือเหมาะสมหรือมีเหตุผลเพียงพออะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีอคติแล้วถ้าคุณไม่สามารถที่จะ หนักแน่นพออ่ะ มันก็คือคุณไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ดีๆไว้ได้เลยนะ คุณต้องพิจารณาด้วยตัวคุณเองหรือว่าถามหลายๆคน อย่าไปเชื่อหรืออย่าไปหูเบากับคนเพียง คนเดียว คุณอาจจะต้องถามเยอะๆหลายๆคนว่าเขามีความคิดเห็นยังไง ดูสภาพสังคม ดูคนอื่นๆในสังคมว่า ส่วนใหญ่เขามีความคิดเห็นกับสถานการณ์ประมาณนี้อย่างไร นะคะ คือคุณไม่จำเป็นต้องทำตามคนที่แบบ บอกคุณว่าอย่างนั้นอย่างงนไม่ดีโดยที่ เขาอาจจะมีความคิดเห็นแบบนี้เพียงแค่คนเดียว แต่คนอื่นๆรอบตัวคุณคิดเห็นไปในอีกทางนึงอะไรเงี้ย แล้วคุณควรเชื่อต่อไหมอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาจะขอคำปรึกษาจากใคร หรือใครเข้ามา ขอให้คำปรึกษาคุณแบบนี้ คุณก็ต้องพิจารณาด้วยการไปถามไถ่คนเยอะๆนะ ไปหรือพิจารณาจากสื่อโซเชียลก็ได้ค่ะนะคะว่าเป็นแบบไหนถึงจะเรียกว่ามันเป็นเชิงในเหตุในผลจัดการแบบไหนถึงจะไม่ใช้อคติเกินไปอะไรแบบนี้ต้องดูกว้างๆดูภาพกว้างเชื่อคนเพียงคนเดียวไม่ได้นะคะส้มบอกเลย ในเรื่องของ ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรหรือเห็นอะไร นะคะในเรื่องของ ความสัมพันธ์ในช่วงธันวา Religious Factors เนี่ยมีเรื่องของผู้ใหญ่ ฐานะเชื้อชาติศาสนาอายุ นะคะ เหมาะสมกันไม่เหมาะสมกันนู่นนั่นนี่ นะคะ แต่ไพ่บอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ จริงๆตัวคุณเนี่ย มีคุณค่าในตัวเอง นะคะแล้วก็ เมื่อคุณได้คิดทบทวนกับตัวเองเยอะๆคุณจะรู้ว่าคุณควรจะไปทางไหนมีคนมารักคุณมากมายนะส้มจะบอกเลยชาวสิงห์มีคนมารักคุณมากมายและคุณสามารถที่จะเลือกได้วิธีการเลือกก็คืออย่าเลือกโดยการรักคนอื่นอย่าเลือกโดยการให้คนอื่นมามีเงื่อนไขในชีวิตคุณคุณต้องเลือกความรัก ด้วยความรักตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะ คนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตก็คือตัวคุณเอง นะคะ ไม่ใช่ ญาติผู้ใหญ่ที่มีอคติกับคุณ หรือญาติผู้ใหญ่ที่มัน ไม่มีเหตุผล นะคะคุณคือคนที่อยู่กับ คุณเองเพราะฉะนั้นหากคุณพิจารณาทุกอย่างด้วยการมีเหตุมีผล นะคะด้วยความรักตัวเองเป็นที่ตั้งนะมองเห็นถึงตัวเองในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะคุณจะรู้เลยว่าคุณควร เลือกความรักแบบไหน นะคะ ใช้วิธีการรักตัวเอง เห็นถึงประโยชน์ของตัวเองจริงๆความรู้สึกดีที่มีให้กับตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ มาดูกันในเรื่องของ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยควรรักษาไว้ไหมคนโสดก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาคนที่จีบเราหรือคนที่เราไปจีบเขาควรจีบต่อไหมหรือว่าเขาดีกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ คือส้มต้องบอกเลยว่า ถ้าไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นดีอ่ะ ส้มก็จะบอกให้เชื่อผู้ใหญ่ นะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ให้ฟังหูไว้หูและพิจารณาด้วยตัวเองด้วยเอาครึ่งๆนะ50-50 เนี่ยค่ะ ใช้หลักกาลามสูตรนะคะไม่ใช่ใช้หลักกามสูตร เข้าใจใช่ไหมคะ <laughs> โอเคไพ่เด้งขึ้นมาด้วยนะคะมาดูลักษณะเนื้อคู่ที่ดีหรือว่าคู่ที่เป็นคู่บุญนะคะมีลักษณะยังไง ส่งเสริมคุณคู่ที่ดีนะคะดูว่าตรงกันกับคนที่มาจีบคุณหรือเปล่าหรือตรงกับ คนที่คุณมีอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าตรงก็คือใช่ ประมาณนี้เลย แน่นอนขึ้นไพ่เด้งขึ้นมาใบแรกทุกคนก็เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นส้มปล่อยผ่านไม่ได้สำหรับไพ่ที่เด้งขึ้นมานะคะ Financial and Career ค่ะ คู่บุญจะต้องเป็นคนทำมาหากินเก่งค่ะ เป็นคนโฟกัสในเรื่องงานเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอความรู้สึกที่ชาวสิงห์รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งชอบเที่ยวและอีกฝ่ายหนึ่งชอบทำงาน โดยเฉพาะฝ่ายที่ชอบเที่ยวอ่ะ ชอบชิลอ่ะ แล้วรู้สึกไม่พอใจที่อีกฝ่ายหนึ่งขยันทำงานเยอะเกินไป ส้มจะบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไม่เอาคนนี้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ต่อ คุณจะสูญเสียคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณไป เพราะนี่คือลักษณะคู่บุญ คู่บารมีของคุณนะคะ คนที่จะมาส่งเสริมในเรื่องงานเงินของคุณนะคะ ถ้าคุณไม่เอาคนขยันก็เชิญค่ะ ไปเสียเงินกับคนขี้เกียจนะคะ แรงอ่ะ ส้มมีความรู้สึกว่าส้มแรงมากๆเลยอ่ะ แพ้เสียงในหัวมากๆ passion ค่ะ นอกจากว่า นอกจากว่าเขาจะเป็นคนทำงานหาเงินเก่ง เขามี passion กับคุณ เขามีความโรแมนติกกับคุณด้วยนะ เขาไม่ใช่แค่ว่าแบบ คือเขารู้สึกว่าการให้ความรักความโรแมนติกไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้านบ่อยๆ ถ้าจะออกมันก็ต้องมีเงินเพียงพอ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เงินยังไม่ค่อยพอเลยแล้วไปเที่ยวแล้วแบบไม่มีการวางแผนทางด้านการเงินไม่ได้ เขารักคุณและเขารักลึกกว่านั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ เขารู้วิธีการบริหารการเงินที่ดี แล้วก็มี passion แล้วก็รักแล้วก็โรแมนติกกับคุณถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ไปเที่ยวกัน แต่เขาก็สามารถที่จะมอบความหวานให้กับคุณเมื่ออยู่ด้วยกันได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องออกไปหาความสุขนอกบ้านเนาะ engagement นะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่า commit กับคุณ เพราะว่าขึ้นไพ่ engagement นะคะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าคุณอยากให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือ commit กับคุณ เขาจะไม่ปฏิเสธ เขาพร้อม เพราะเขารักคุณมากๆ เขาพร้อมที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เนี่ยง่ายๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ ขอให้ชาวสิงห์มีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Hey ไปจะบังกับรักที่ใดระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกันจะบอกว่าไม่รู้ใจ